ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ กองไทย ของค่ายเพลงบักมี่เหิ่มก็กำลัง มื้อนี้มาถ่าย มิวสิกวิดีโอเพลง ผู้บ่าวชนบทนะครับ เทว่าเศร้า นะครับทีมงานพี่น้องบ้านแฝกโอ้ย ม่วนขนาดเลยมื้อนี้นี่คู่เกือกมีเฮิมครับกับติกป่าหน้าครับคู่เกือกมีเฮิมครับพอใจบ่งานนี่
ดีครับโอ้สุดยอด
พี่น้องหุ่มหอมดีเนาะ
พี่น้องพ่อแม่มันให้ความสนับสนุนดีครับครับ
ครับผมครับนั่น
โอ้บ้านแฝกบ้านเฮาสุดยอดครับ
ครับนะครับผู้ใส่หมวกก็คือคุณติกป่าหน้าครับ จากสบายใจอยู่กรุงเทพนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องหลายครับ ม่วนครับมื้อนี้ประทับใจพี่น้อง
เด็กน้อยสองคนนั่นเนี่ย มาท่านเอาไหมเนาะ ทำท่าเล่นตีไปก็ได้หรอก ไม่ต้องสื่อสารก็ได้หรอก เดี๋ยวเอาเลย เอาจบเล่นปะ
วันเจะมาเต้นอยู่นี่มาเต้นใกล้ผมนี่ไหม เจ้าช่วยใกล้ผมนี่ โอเคเลย เจ้าดังแท้ เจ้าน่ะสิดัง ผมว่าปันไหนดอก เดี๋ยวเจ้าเต้นพี่แข่งผมเด้อ เจ้าเต้นเราจะหันหน้าไปพี่พร้อมเด้อ เจ้าหันหน้าไปพี่ ย้ำเต้นเจ้าหันหน้าใส่กล้องพร้อมเด้อ เอาเลย เอาเต้นเราเด้อหลายได้ไงกับเต้นเราเด้อมวนๆเด้อผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ได้เต้น มันบ่ได้นี่มาไกลเด้อ โอเคเอาผู้เฒ่าเอาเลย มารวมน้ำกันเด้อครับเขาฟังรวมน้ำกันรวมเด้อได้เบิดทุกคนเด้อ แม่นบ่เต้นกับจูงหลานอยู่ในขบวนกันดีเด้อได้ แต่มันจะรวมกันหลายอะครับมันเบิ่งดีไปเด้อคือคนหลายเอาบุญ คือเอาบุญนะ คือนะ เจ้ายืนด้วย ยืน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  เอายกมือดูยกมือดู โอเค โอเค เอาละเต็มที่นะ
นน เห็นภาพปัดมุมกว้างเลยนะเห็นภาพไงภาพนะ เอาสาวพร้อมยัง
ฮะ
เดี๋ยวต้องไป โฟกัส
เห็นว่า แม่นความเจ้า
เอาเข้าไป มาพี่มาพี่มากูฮักกูเบียมาดิ
ถ่ายเลยได้ไหม
พอไปเรื่อยๆด้วย พร้อม แอนเฮ้
ผู้บ่าวชนบทบ่มีดอกรถคันใหญ่ ไปไสมาไสก็เลยได้แต่ยานแต่มีอยู่ดอกรถมอเตอร์ไซค์ห่างๆยังบ่ได้ไปยา จอดอยู่แต่เฮือน อยู่แบบพอเพียงบ่เป็นหนี้เป็นสิน หาอยู่หากินตามห้วยหนองคลองนา เรื่องเป็ดเรื่องกงก็มีอยู่ดอกนาหากินตามประสา วิถีชนบท
แต่ QR code อยู่ในโหมดสาวเวิร์ดชีวิตว่ากระเทินเอิ้นสาวบ่สนใจ บ่คืออาเซียซุ่มเขาคุยใหญ่ก็เลยได้แต่ทำใจ ย้อนอายคุยบ่แข็ง
ได้แต่แอบแยง ยามน้องยางผ่านอยากจีบตาหวานแต่อายคุย
บ่เก่ง ดีดกีตาร์ห่างยีมาลงคงเคงแหกปากเป็นเพลงว่าอยากให้น้องเป็นแฟน ติด QR code อยู่ในโหมดสาวหวานชีวิตพอกระเทินเอิ้นสาวบ่สนใจ บ่คืออาเซียซุ่มเขาคุยใหญ่ก็เลยได้แต่ทำใจ ย้อนอายคุยบ่แข็ง
ได้แต่แอบแยง ยามน้องยางผ่านอยากจีบตาหวานแต่อายคุยบ่เก่ง
ดีดกีตาร์ห่างยีมาลงคงเคงแหกปากเป็นเพลง ว่าอยากให้น้องเป็นแฟน คอร์ดอยู่ในโหมดสาวหวานชีวิตพอกระเทินเอิ้นสาวบ่สนใจ บ่คืออาเซียซุ่มเขาคุยใหญ่ก็เลยได้แต่ทำใจ ย้อนอายคุยบ่แข็ง
ได้แต่แอบแยง ยามน้องยางผ่านอยากจีบตาหวานแต่อายคุยบ่เก่ง
ดีดกีตาร์ห่างอีมาลงคงเคงให้ปากเป็นเพลง ว่าอยากได้น้องเป็นแฟน
เออดีเลย ไปเดี๋ยวต้องการตอบให้แทนเลย แม่นแม่นแม่นลงไปเรื่อยๆผมก็ขึ้นไปลงเล่น
เป็นน้ำเพิ่นกับว่าเต็ม